ร้อง คนกำลังรีบๆอยู่เนี่ย รักความสะอาดอะไรกันตอนนี้เนี่ยฮะ ผู้บริหาร เอ๊ะเราอะ คุณณรงค์ครับ มีอะไรจะคอมเมนต์ไหมฮะ ไม่มีนะงั้นผ่านนะ ไป เชิญครับ บอยครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณ sunny
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับงาน
ก็ดีครับหวังว่าต้องชอบแน่นอนครับและเนี่ยฮะ
นี่ผู้บริหารผมครับ คุณคิดครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเข้าพบครับท่าน ก็ที่ทำให้ดูก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตามที่บอกเลย
ต่างคนต่างเข้าใจ
ทุกครบทุกฟังก์ชันครับดูนี้ก็ได้ครับดู
ต่างกับคนทั่วไป
เป็นไงครับ
ตอบความจริงข้างใน เข้ากันดีกับที่หัวใจ
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ นี่เลย
ฉันไม่เคยเจอใครไม่ขวาไม่ซ้ายไม่สมบูรณ์ไปไม่มอง
นี่
ซนจริงๆเลย
ตามเขามาใช่ไหมเนี่ยณรงค์ฮะ เลี้ยงแมวเหมือนกันด้วย บ้านอยู่แถวนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อsunny นะครับ นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อคนหรือว่าชื่อแมวคะ
อะไรที่ดีกว่าใคร ลงตัวกับใจอยู่กัน
ใช้ชีวิตในแบบที่รัก บ้าน Britania 3 ทำเล